นี่ละขังแล้วนี่
โอ้ มื้อนี้มาทางไหนครับ มื้อนี้
นะครับ
มื้อนี้มาทางไหนมื้อนี้
อ๋อ มาทางพุ้นล่ะ มาทางหนองหานเฮาพุ้นล่ะ
มาทางหนองหานมื้อนี้
ทางหนองหาน
อันนี้ใส่อิหยังนี่
ใส่น้ำหอมครับ น้ำหอม
ใส่น้ำหอม
เดี๋ยวผมดูหอมหอม
โอ้ย
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
น้ำหอมมหาเสน่ห์เนาะ
ต้องฉีดให้หอมสุดแล้วดิ
นั่นน่ะ เออ
เจ้า บ่ฉีดก็ต้องฉีดให้หมดทุกคน
อันนี้เขาเรียกว่าหยังนี่
น้องหยัง
น้องแพรว น้องแพรว ฉีดน้ำหอมคือกันนะครับ
เขาเอิ้นว่าใส่มนต์ ใส่ยาเสน่ห์นี่เนาะ โอ้ ใส่มนต์ ใส่ยาเสน่ห์
น้องแพรวกับน้องพราว
น้องแพรวกับน้องพราว วันนี้มาทำการแสดงอยู่ที่
บ้านทุ่งใหญ่
บ้านทุ่งใหญ่ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยครับ มาแห่ผ้าป่าครับ ผ้าป่าครับ ทีมงานผ้าป่าเพิ่นกำลังนั่นอยู่ครับ หอมคัก อยู่ใกล้ๆ หอมเด้ หอม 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 นะครับ
สาวเนี่ย ฉีดพอน้ำแน่ล่ะ
เออ ลืมตัวแล้วเนาะ
ผู้พอบ่ต้องฉีดดอก เพราะว่าอยู่กลางนี่อันนั้นอยู่แล้ว
ฉีดมาเจ้าของเต้นบินอยู่
เออ นี่ครับ เสน่ห์สีสันนะครับ ของขบวนแห่นะครับ ทุกๆ งานนะครับ ทุกๆ ขบวนการ ทุกๆ ขบวนนะครับ แห่ทุกเทศกาลนะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้เบอร์โทรนะครับ 086 นะครับ 092 นะครับ 1812 นะครับ คุณชัยหุ่นเต้นนะครับ สามเกิดน้องแพรวน้องพราวครับ วันนี้มาสร้างสีสันอยู่ทางนะครับ ตำบลบ้านทุ่งใหญ่นะครับ ตำบลภูกระดึงนะครับ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยครับ อีกสักครู่นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ตอนนี้นะครับ ฉีดน้ำหอมแล้วนะครับ นี่ใส่นะครับ น้ำหอมแล้ว โอ้ หอมคัก หอมคัก หอมครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใน พบพ้อกันว่าซั่นเด้นะครับ พบพ้อกันนะครับ อีกช่วงต่อไปครับครับ FC เพิ่นกำลังมาครับ เดี๋ยวพบพ้อกันอีกช่วงต่อไปครับผม